มาเบิ่งคะน้าทะเลจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ที่จริงนะมันใหญ่กว่านี้อยู่เด้จ้ะแต่ว่าเขาเจ้าลากรถลากรถเรือลงมาลากเรือลงมาเนาะพุ่นน่ะ เหยียบแตกพังเบิดเอาโลด คะน้าทะเลสีม่วงจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ห้อยรถเหยียบ แตกระเนระนาดหมด นะ เอ้ย มันเขาบ่ได้หวงไว้เด้อจ้ะเด้อ เขาเหยียบทิ่มระเนระนาดโลด บ่แม่นบ่แม่นมันบ่แม่นพืชไอ้พันธุ์สงวน มีปัญญาเก็บกินก็เก็บกินโลด แต่ว่าเก็บก็อย่าเก็บจนว่า ไอ้ <laughs> หยังก็ล่ะ ไอ้ตอ กุดหมดแล้วล่ะ กำลังเกิดเลยจ้า สวยๆงามๆเนาะพุ่นน่ะ คะน้าทะเลสีม่วง สวยงามสวยงาม